มาเลยมาเลย ไอ้แมวรับหลวงปู่กันเหรอออกมารับหลวงปู่เหรอ แมวเหมียวออกมารับหลวงปู่กันแล้ว <laughs> รับหลวงปู่กันแล้ววิ่งมากันใหญ่เลย วิ่งมากันใหญ่เหมียวเล็กเหมียวน้อยเหมียวใหญ่ มารับหลวงปู่กัน โอ้โห <laughs> ทั้งเหมียวทั้งไก่ก็มาด้วยกันเลย เหมียวทั้งไก่ก็รอรับหลวงปู่กันเนาะ ปู่กลับมาแล้วแม่แมวทั้งหลาย ลูกไก่ลูกเจี๊ยบ <laughs> ไก่ใหญ่ไก่น้อยไก่เล็ก มาแล้วหลวงปู่เข้ามาข้างในแล้วเร็ว อ่าเข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้วครับเข้ามาในนี้เร็วเข้ามาในวัดเร็ว หรือไม่มา ไม่มาก็ไม่เป็นไรนั่งเล่นนั่งก่อนนะ นั่งเล่นก่อนก็ได้ครับหลวงปู่ เก็บสัมภาระ จะได้จัดเตรียมอาหารให้ครับเอาพวกไก่แม่ไก่ทั้งหลาย รออาหารเหมือนกันเหรอ <laughs> รออาหารเหมือนกันเอ้าเอ้า อ่าเมียวเมียวก็เล่นมาให้กับไก่เหรอ ครับหลวงปู่เข้ามาข้างในแล้วครับอ่ามีเหมียวที่ไม่ออกมาก็มีอยู่ในนั้นก็มีครับไม่เป็นไรครับ บ่เป็นหยังบ่เป็นไรครับใครที่ออกมาข้างนอกก็ นั่งพักผ่อนกันก่อนเนาะ นั่งพักผ่อนกันก่อนนะครับเดี๋ยวหลวงปู่จัดเตรียมอาหารให้ก็จะเรียกให้นะ ครับหลวงปู่ก็นำภาพความน่ารักของน้องๆเหมียว ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ทั้งแมวเหมียวทั้งไก่เฝ้ารอหลวงปู่อย่างนี้ทุกวันทุกวัน เพื่อจะรออาหารจาก หลวงปู่บิณฑบาตมาให้ได้กินกันนะครับเป็นอาหาร สดพร้อมข้าว ซื้อเอานะ ซื้อจากญาติโยมที่ ได้ส่งปัจจัยมาให้หลวงปู่ได้ซื้อจะซื้อให้น้องๆเหมียวเนาะ ก็เป็นเนื้อปลาเนื้อไก่ ข้าว ข้าวสารมะหุง อาหารบิณฑบาตเป็นแกงเป็นพวกนั้นเหมียวกินไม่ได้นะครับก็ ขออนุโมทนาสาธุกับทุกคนทุกท่านที่ มีความรักความเมตตาต่อน้องๆเหมียว ขอจงมีความสุขสมปรารถนาทุกการทุกคนทุกท่านด้วยเทอญสาธุ